สวัสดีครับ ติ๊กเจ็ดรายงานพบกับ EP 1 นะครับ เส้นทางหลังอ่างแม่มาน ตอนนี้เรากำลังตามหลังเจ้าถิ่นนะครับ เพื่อหาทางเข้าป่านะครับผม นี่โชว์ถุงมือใหม่นิดนึง ที่เห็นยืนขี่ข้างหน้าติ๊กเจนนี่ก็คือพี่ใหญ่นะครับวัย 65 นะฮะ เข้ามาเส้นฝุ่นแล้วนะครับ ติ๊กเจต้องทิ้งระยะห่างจากเพื่อนๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝุ่นเข้าจมูกนะครับผม ทางเปิดนี่พวกพี่ๆเขาแหบกันเหลือเกิน ไม่ไหวนะฮะฝุ่นเข้าดัง จอดเพื่อที่จะออกพร้อมกันนะครับ เพราะว่าเส้นนี้สอสิงห์ว่าเลยและเจ็ดประจัญบาน ไม่ใช่เจ้าถิ่นนะครับ ไม่ถนัดเส้นทางนะครับ ต้องให้เจ้าถิ่นพาไปนะครับ ตอนนี้ติ๊กเจดภาคไปก็ร้อนไปนะครับ คิดถึงบรรยากาศร้อนๆในวันนั้นนะครับ จะสุกแล้วนะครับผม จอดรอเพื่อนเคลียร์งานแป๊บหนึ่งนะครับ นี่พวกเราสามัคคีกันนะครับ ใครมีธุระอะไรเราก็ อยู่เป็นเพื่อนนะครับ รถจะลุรถจะเสียเราก็อยู่ให้กำลังใจกันนะครับ ถึงแม้อากาศจะร้อนอบอ้าวเพียงไหน
ก็ชั่วกันมาเนี่ย <laughs> ช่างเลย AKA ที่หูตังแล้วนะ
นี่ก็จอดรอนะครับมีคนช้า 2นายนะครับ
ช่วยกัน
จอดรอเพื่อที่จะไปด้วยกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มีหลายแยกเกินนะครับ พวกไม่รู้ทางก็จะหลงนะครับผม ดูการเข้าโค้งของแชมป์ในตำนานนะครับนี่เป็นไงครับ นี่คือแชมป์นะครับแชมป์บังลมนะครับผมช่างทรีรองฟอง เส้นทางนี้ขี่ง่ายนะครับเป็นทางเปิดแล้วก็ไม่มีเนินให้วัดใจวัดพละกำลังนะครับ นี่เปิดแค่ไหนติ๊กเจ็ดก็ ลัดนู่นลัดนี่ได้นะครับ หน้าฝนนี่จะต้องขี่มันมากนะครับอากาศก็กำลังสบายๆนะครับแต่หน้าร้อนนี่ก็จะลำบากนิดนึงนะครับทั้งฝุ่นทั้ง อากาศร้อนนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปหาน้ำตกในตำนานกันนะครับเพื่อที่จะเจอน้ำเย็นๆแล้วก็จะได้นั่งชุ่มฉ่ำในน้ำนะครับเพื่อรับประทานอาหารนะครับ ติ๊กเจ็ดขออนุญาตจบการรายงาน EP 1 กับเส้นทางนี้นะครับผม